นั่งกระเช้าไปกลับฟรี
นี่เนี่ยกระเช้าแบบเนี้ย
ใช่ค่ะเนี่ยค่ะนั่งไปแล้วก็นั่งกลับฟรี
โอ้เราเคยแล้ว เมื่อสิบกว่าปีที่แล้ว เอียงไปกับเพื่อนอีกคนหนึ่งพี่ตัวอ้วน
ต้องนั่งตรงกลางไปคนเดียวได้
ใช่ใช่ใช่ อ๋อนี่ไปไปขึ้นไปก่อน เดี๋ยวนะขออนุญาตไลฟ์สดไปด้วยให้แฟนเพจดูเพจพยาบาลอ้วนบิ๊กไซส์นะ พยาบาลอ้วนบิ๊กไซส์นะเข้ามาดูนะ เดี๋ยวนะขอเริ่ม คลิปตรงนี้เลย สวัสดีค่ะทุกคนเสียงภาพชัดดีพิมพ์ว่าชัดเจนนะคะบานอ้วนอยู่ที่ไร่ทองสมบูรณ์คลับนะคะปากช่อง ปากช่องนะคะนี่ตรงนี้เป็นด้านหน้านะคะขายตั๋ว ต่างๆนะคะต้อนรับดีมากนะคะเดี๋ยวก็จะมีผู้สูงอายุ หกสิบปีขึ้นไปเข้าฟรีเด็กสูงไม่เกิน หนึ่งร้อยสิบเซนเข้าฟรีคนอ้วน ไม่ฟรี
คนท้องก็เข้าฟรี
อ๋อเฮ้ยหลอกว่าท้องได้ปะ อ๋อคนอ้วนนี่พิการปะ โอเค ไปแล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวพี่มาค่ะ นี่เลยค่ะ เข้าละห้องนงห้องน้ำอยู่ไหนแล้วลูก ครับผม เฮ้ยเลิศ โอ้ my god โอ้ my god เฮ้ยดี โอ้ทุกคน ห้องน้ำห้องน้ำ นี่ไงฉันเคยพักห้องนี้ เออฉันนอนอินเดียแดง โอ้โห ลุงไงจ๋าอันนี้น้องขอฝากหน่อยค่ะ ลุงไง happy ไหม happy ไหมคะ
ครับ
เขารักนะ เขารักเต็ง
โอ้ไม่ตัวใหญ่จัง
น้องไงค่ะน้องปวดฉี่หูหมาตัวใหญ่จริง หมาตัวใหญ่จริงๆ ทำไมพ่อกับแม่เอาเปรียบอ่ะได้นะได้เข้าฟรีด้วยเนาะ
ไม่จริงๆก็เข้าฟรีต้องมา
ว้ายหมูอ้วนอ้วน หมูแคะ
โอ้พ่อนะ
พ่อ ว่าไง
ปาดคอตลกหนังแล้วก็ย่างโอ้โหสุดยอดเลย
ขนนวลตุ๊บตับเลย
ปาดคอ
อุ้ยน่ารักอ่ะ ไปฉี่ก่อนแม่ จะไปฉี่จะไปฉี่ อ๋อ
ผิวมันแบบมันเหมือนหมูป่า
ขอไปฉี่ก่อนนะ ไป อ่ะดำเนินรายการให้ด้วยถ่ายดีๆอย่าให้มันมัวมัว
สับเยี่ยวให้พยาบาลอ้วนก่อน
เออไป
สับของนันเน็กเขาบอกว่าสับเยี่ยวอ๋อโอเคสวัสดีค่ะพี่ๆเพจ ลานาบิ๊กไซส์เอาไม่ใช่ค่ะพยาบาลอ้วนบิ๊กไซส์ค่ะ ป้าเล็กไปเข้าห้องน้ำเดี๋ยวเราดูกิจกรรมอ่าอันนี้คือทองสมบูรณ์คลับเนาะอยู่ในบริเวณอ่าปากช่องนะคะใครคุ้นเสียงเราบ้างนะใครจำเสียงได้มั้งนะว่าเนี่ยเสียงใคร ที่ไหนคะอ่าทองสมบูรณ์คลับค่ะอ่าพิมพ์พิมพ์ใน Facebook ได้เลยทองสมบูรณ์คลับนะคะ อยู่อยู่ โคราชไหม ช่วงปากช่องอะไรประมาณนี้ค่ะก็ค่าเข้านะคะถ้าเป็นเด็กเล็กๆก็ฟรีค่ะอย่างน้องเฟรนเนี่ยนะคะแล้วก็ราคาเด็กก็อยู่ที่สี่สิบบาทเท่านั้นเองแล้วก็ผู้ใหญ่หกสิบบาทนะคะข้างในก็มีเครื่องเล่นมากมายก็แล้วแต่เราจะเลือกเล่นหรือไม่เล่นนะคะก็จะเป็นกิจกรรม adventure ที่เช่นกระเช้าลอยฟ้าโกคาร์ทอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เมื่อกี้ข้างหน้ามีวัยรุ่นเล่นกันน่าจะเป็นเหมือนเลเซอร์ยิงเลเซอร์อะไรสักอย่างนะคะก็ก็เป็นกลุ่มแบบว่ารีสอร์ทแบบ adventure นะคะมีที่พักด้วยนะคะถ้าใครจะพักในนี้ก็จะมีที่พักค่ะ ดูหน้าเฟซเขาได้เลยเขาก็จะมีหลายราคาหลายอย่างค่ะ เด็กๆก็จะชอบมากนะคะสำหรับครอบครัวนี่คือแนะนำนะคะ จะพักที่อื่นแล้วก็จะมาแวะเที่ยวก็ได้นะคะ อันนี้เป็นม้าแคระเหรอเฟน มีพี่พัชราพรบอกว่าจำได้ขอบคุณค่ะ อ่าจำได้ คุ้นใช่ไหมคะคุ้นเสียงนี้นะคะเสียงที่สะกดจิตให้พี่นะคะ อ่าวันนี้เรา
มาน่ารักจัง
เรามาเที่ยวกับ
อยากพาสายป่านมาจัง
ป้าเล็กเนาะ มันเหมาะกับครอบครัวนะแล้วก็กลุ่มแบบอ่าวัยรุ่นเนาะเล็กเขาบอกเขาจำเสียงฉันได้ฉันถามว่าจำได้ไหมคะว่าใคร
อ่า เขาก็บอกว่า
จำได้ค่ะ ป้า <laughs> ไม่ใช่ เรายังไม่มีเฟรมแบบแบบมาด้วยกันอะไรเท่าไหร่เลยนะเนาะ
มีเดี๋ยวฉันเอาให้
สักนิด อ๋อค่ะ ดำเนินรายการระหว่างที่ป้าเล็กไปเยี่ยวนะคะ
ใช่ค่ะ
สับเยี่ยวให้ป้าเล็กเรียบร้อยแล้วเอ๊ะแล้วแล้วตกลงเรานั่งรถตรงไหนยังไม่รู้เลยอ่ะ
เดี๋ยวเราก็รู้
เอาละเฟ
มาหน้าตาแบบปุรุปุปุยเดีย อ๋อโพนี่
ฟ้องมันไปรอตรงตู้หยอดเลยหยอดปั๊บเอามาเลย
ทำไมอ่ะ
เอาคนหยอดอาหารปั๊บมันจะแย่งกัน
หยอดยัง
ไม่ครับเขาไม่ให้หยอดเมื่อกี้เขาบอกมันจะไล่กัน
อืม เย้ ไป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 ต่อดีกว่าเดี๋ยวมันจะเย็น เขาต้องไปตรงไหนกันก่อน โอ้ ฟองระวังรถนะลูก อ๋อ ไปรอขึ้นรถกันตรงนี้ อู้ เขาก็มีของฝากขาย นี่ไงหมวก
ต้องไปตรงโน้น
อ๋อ ต้องไปขึ้นตรงนู้น โอเค งั้นเราเดินไปเรื่อยๆ
อย่าเพิ่งแวะอันนี้เหมือนกันอีกหลายด่าน
ไปกันเถอะ
เป็นเมืองคาวบอย
อย่าถ่ายรูปได้ คาวบอย อ๋อ เป็นแบบนี้ ฮ่าฮ่า
ใครใครเคย
โห ข้างในแบบ มีของขาย
อ่าของที่ระลึกอ๋อเป็นธีมแบบเมืองคาวบอย
ใช่อ้าว สรุปฉันจำผิดสงสัยฉันอยู่ตรงนี้มั้งเอ้ยไม่ใช่นี่หว่าเออตรงนี้แหละตรงนี้แหละ
อยู่ไหนเนี่ย ลองดูสิ ที่พักเขาก็น่าจะเป็นแบบรีสอร์ทแบบ เริ่มแรกๆของของที่นี่เลยมั้งเนาะ
อ๋อ
อายุการใช้งานเขา
เฮ้ยเขามีให้เด็กกระโยกกระโยกกระโยกด้วย
เดี๋ยวจะไม่ได้ไปถึงไหนมากเดี๋ยวเราลองเข้าไปตรงโซนกิจกรรมของเราก่อนดีกว่า
อืม อ่าฮะอ๋อ food and drink
กาแฟกาแฟอะไรต่าง
อะไรอย่างนั้น
ๆนี่ใครอยากจะแต่งธีมคาวบอย อ่า
อ๋อ
เห็นหน้าฟรีเอาถั่ว
อ๋อ
นี่คาวบอยคาวบอยเล็กใส่ไหม
No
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 โอ้ นี่ไงตรงนี้เป็นแลนด์มาร์คนะ
จ้ะ
ถ้าจะถ่ายรูปเรารีบไปขึ้นรถดีกว่า เรารีบไปขึ้นรถดีกว่า ตรงนี้นะมั้งเนี่ย เฮ้ยต้องเข้ารูนี้เปล่าเข้าไปเวเขาอะ ใช่ไหม มีของกินไหมมีอยู่แล้ว มีอยู่แล้วมีแล้ว มีอยู่แล้ว เฮ้ยของเล่นนะดิ
อะไรเนี่ย
หลูต่อ หลูต่อ ตามมาตามมา ซื้อตั๋วซื้อตั๋ว
อ้าวมันมันราคารวม
ไม่ก็โชว์ตั๋วไงโชว์ตั๋ว
อ๋อแล้วอยู่ไหนอะ
ฮะ
ใครเป็นคนซื้อเนี่ย
จะไปรู้หรือก็เดินมานี่ก็ไม่รู้
แอนหรือเปล่า ลุงแอนลุงแอนเป็นคนซื้อตั๋วหรือเปล่า
เออเราขึ้นรถอันนี้ฟรี แล้วยังไงวะเนี่ย ทำไม่เป็นนะก็ นี่นี่ออกทางนี้ทางนี้ทางนี้แล้วก็ออกรูนั้นไป ทางนี้ทางนี้
กันไม่รู้ เดินมากัน สาม
ไปเถอะสนุกดีแปลกดีเขาให้มาก็มาไปเถอะ
ครั้งหนึ่งในชีวิต กว่าจะได้มาครั้ง
ยายดมนะคะนี่ ยายดม ชูสองนิ้วหน่อย ก่อนผ่าตัดนะคะเที่ยวให้หนำใจ ไปดู ไปตาคี
เฮ้ยโรงพยาบาลตาคีจำได้ มันดีนะมันเป็นโรงพยาบาลที่โอเคเนาะเล็กเนาะ
อ่าฮะ
กับโรงพยาบาลที่ติดอะไรเงี้ยก็ดี
เฮ้ยมันคันเดียวกันนี่
อันเดียวกันนั่งตรงไหนก็ได้แล้วแต่เลยจับจ้อง
เออ
จ้องจับจ้องเอาเอา ไม่ขึ้นลงไม่ปิ้นปิ้นไม่ปิ้น
อ่ะ อ่ะยายดมนั่งคู่กับพ่อ
อ่าฟ้องก็ไปนั่งกับลุงแอดเลยแล้วไปนั่ง
เดี๋ยวรอคนสักครู่หนึ่ง
อ่าดีเยอะแยะ
คนกำลังมาใช่ไหมนั่น
ใช่ไปเว้นระยะห่างด้วย
ฮึบฮึบฮึบ
อ่าไปนั่งกับลุงแอดเลย
โอ้ย เฮ้ย นิดนึง
ฟ้องอยากนั่งริมเหรอลูก นั่งริมฟ้องไปนั่งอันนั้นเลย
ขอใบเสร็จด้วยนะครับ ครับ
โอ้แค่นี้เราก็กินจะเต็มหมดแล้วนะ
ตู้เหมา
เดนทำอย่างนี้ด้วยสู้ๆป้าเล็กสู้ๆ
ไปตู้ตู้
เย่ เย่ ใครจะไปพิมพ์ไปโอ้ Gloria Hall It's okay
ตอนแรกเขาก็เตะเตะมาแล้วนะ
It's fine
เตะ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 แล้วก็
ลุงแอด
ตอนนี้สิบสี่
น่ารักกว่าถือน้ำมาด้วย
บ่ายสองสี่สิบมีน้ำลุงแอด อยู่น้ำเหรอ มีน้ำไหมคะ
ไม่ใช่แกมีน้ำ
โอเค thank you very much สิบสี่สี่ศูนย์
เฮลิคอปเตอร์
เฮลิคอปเตอร์
หมดเลยแม่เอ้ย
ฟ้องฟ้อง
กวาดน้ำแข็งเอาเด้อ
ฟ้องสนใจอะไรบ้างที่คิดว่าจะเล่นแน่ๆ รุด โกคาร์ทโกคาร์ท
รู้จักหมดเลยเหรอ
ก็วันนั้นแหละจะไปแม่กำปองจะไปเล่นรถกันอะแล้วเขาปิด
อืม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 
แบบ ขึ้นเขากันแม่
ไปไงไปไงไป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 กันครับทุกคน
ไม่มีน้ำ
ไหนไปไหนแล้ววะเครื่องบินควรควรบินไปไหนแล้วควรบินน่ะ
ลุงแอฟกินกระป๋องไม่มีน้ำ รอให้มันละลาย ไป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 
ตายายพร้อมหรือยัง
อืม
แล้วหนูพร้อมหรือยัง
จับให้ดีๆบอกสิ
จับให้ดีๆ
ค่ะ
ยายพร้อมหรือยัง
วันนี้เนี่ยเอาใจเอาใจฟ้องกับเฟนโดยเฉพาะเลยนะเนี่ย
ไม่ใช่ที่ผู้ใหญ่เลย
ใช่มันเป็นอะไรที่แบบเอาคนแก่มาทรมานเอาผู้ชายมาทรยศจับแม่มดมาทำต้มยำจับแมวดำโอ้ยไม่ใช่จับแมวดำว้าว ไปกันค่ะทุกคน
Let's go
Let's go เอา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  จับผู้หญิงมาทรมาน จับผู้ชายมาทรยศ
เครื่องเล่นจะอยู่ข้างใน กว้างใหญ่นะกว้างใหญ่ ยังทำอะไรได้อีกเยอะ
นี่ค่ะ ว้าว ว้าวว้าว นั่นไงฟองที่บอกอ่ะ ว้าว
หนูมาเล่นในนี่เหรอ
หนูเคยมาเล่นตอนที่สมัยยังยังไม่ได้เป็นแต่งงานกันอะ
อ๋อแล้วที่มาเล่นเกมเล่นที่ไหน
ตอนนั้นโทรคุยกับจีบพี่อย่างเดียวฮะ
ที่มาเล่นเกม
นี่แหละ
ที่นี่ปะ
อ๋อที่มาเล่นเกมไม่รู้ว่าที่ไหน ลุงแอด โกโกคาร์ท เอ ที วี เอ ที วี เราไปขับ เอ ที วี จำได้เลย เราเคยได้ขับแล้ว
ทีวีมันมันใช้เกียร์ไหม
จำไม่ได้แต่ห้ามเอาเท้าลงเด็ดขาด จำได้ว่าเขาให้ขึ้นแล้วแบบห้ามเอาเท้าลง อ่า อ่าเห็นไหม เย่ อยากเจออยากเจอ โอ้โค้งโค้งโค้งมันมาก
ทีก็คือแบบขี่น้ำอย่างเงี้ยเราก็ไม่ค่อยปลอดไม่ค่อยแบบอันนี้ดีนะปลอดภัยใช่ใช่
ไม่ adventure ไม่อันตรายเขามี staff ดู
บางที่คือแบบไม่รู้ขี่ไปไหนตอนไหน
ชายใจดีด้วย
อ๋อ
เขาใจดีด้วย
เนี่ยงานบริการต้องแบบนี้รู้สึกว่าเราไม่
นี่รถอะไรวะเนี่ย เฮ้ย ไอตัวพนันนี่หว่าลุงแอด ที่มันปล่อย <laughs> ตอร์ปิโดป่ะ
งาม
เน่
ไม่ได้เตรียมชุดมาอันนั้นเป็นเป็นรถปั๊มอ่ะเป็นเหมือนเหมือนเรือฉีกแล้วก็แบบ ปั๊ม
อะไรประมาณนั้น อะไรประมาณนั้น
มาเล่นที่ดีโบอ่ะ
อ่าปั๊มรถ
คล้ายมีเหมือนซูเปอร์สเปซด้วย คล้ายๆซูเปอร์สเปซ
ตัวยายอะแม่
ต้องมีผู้ใหญ่ขับ
น้ำน้ำ
เนี่ยเนี่ยไอไอเนี่ยเนี่ย โอเค ถึงแล้ว
กระเช้ามันอยู่ไหน
กระเช้าอยู่ตรงนี้นี่นี่ตรงนี้เลย กระเช้ากระเช้า มา
อะไรอะแม่
ไปกัน
เพราะว่าเขาเรียน
เรียน
นี่เลยค่ะทุกคน กระเช้าอ่ะค่อยๆเดี๋ยวตาลายกัน ค่ะ นี่ค่ะเห็นไหมน้องเขามีพนักงานแบบว่าต้อนรับน่ารักมาก ประทับใจจอร์จเลยนะ ประทับใจจอร์จนะ อ่าเนี่ยสำหรับแฟนเพจนะคะที่บอกว่าจะมีของกินไหมนะคะมีร้านอาหารนะคะลูกชงลูกชิ้นส้มตำนุ่น มี ข้าวหมูแดงอะไรต่ออะไรมีไม่อดไม่อยากนะคะ ถ้าขึ้นมาแล้วนะคะโอเคนะคะ
ค่ะสำหรับท่านใดนะคะที่ยังไม่มีบัตรเครื่องเล่นมานะคะจุดจำหน่ายบัตรมีให้บริการสองจุดนะคะจุดที่หนึ่งนะคะอยู่บริเวณทางเข้าด้านซ้ายมือนะคะจุดที่สองอยู่ร้านกาแฟกลางแถวด้านในนะคะหน้ากิจกรรมเครื่องเล่นไม่มีจุดจำหน่ายบัตรนะคะ
จริงเหรอคะจะได้เจอกันเหรอ กระเช้ากระเช้า
วันนี้นะคะมีกิจกรรมโรลลิ่งบอลนะคะปิดให้บริการนะคะ
นั่นแหละพ่อกับแม่นั่งกระเช้า
ค่ะสนใจกิจกรรมไหนนะคะสามารถซื้อได้นะคะที่ตู้จำหน่ายบัตรด้านซ้ายมือนะคะ
เขาให้นั่งกระเช้า ฟรีเหรอ
กิจกรรมรูทโลกกระเช้านะคะอยู่บริเวณด้านหน้านะคะสี่ถึงสิบสามเลี้ยวซ้ายได้เลยนะคะกิจกรรมนะคะอยู่ด้านในซ้ายมือนะคะ
นี่กระเช้า
สำหรับท่านใดนะคะที่ยังไม่แน่ใจนะคะจะเล่นกิจกรรมไหนลูกค้าสามารถไปคุยกันได้เลยนะคะแล้วค่อยซื้อบัตรเครื่องเล่นนะคะ
นี่ไงให้นั่งกระเช้า
จุดจำหน่ายบัตรนะคะมีให้บริการสองจุด
บานอ้วนเคยนั่งกระเช้าแล้ว
จุดที่หนึ่งอยู่บริเวณทางเข้าด้านซ้ายมือจุดที่สองอยู่ร้านกาแฟกลางแถวด้านในนะคะหน้ากิจกรรมเครื่องเล่นไม่มีจุดจำหน่ายบัตรค่ะ
โอ้มันอาจจะย้อนแสงเนาะมันเลยแบบ มันก็เลยจะมืดๆนะคะ
สำหรับท่านใดนะคะสนใจเล่นกิจกรรมรูทรูทเป็นเครื่องเล่น
สามีนั่งกระเช้ากันไหม
ซื้อบัตรให้ยายดมแกล้ง
ที่ไม่มีเครื่องยนต์นะคะขับขี่
ฮะ
แกล้งซื้อบัตรให้ยายดม
ไหลลงตามเนินเขาใช้เบรกมือสองข้างเหมือนจักรยานค่ะ
เขาให้นั่งฟรีคนแก่
ขับรูทลงไปนะคะขากลับจะได้นั่งกระเช้าลอยฟ้ากลับขึ้นมาโดยอัตโนมัติใช้บัตรท่านละหนึ่งใบนะคะ
พ่อนั่งฟรี แม่ นั่งฟรีไป เดี๋ยวไปบอกให้
ในกรณีที่มีน้องมาด้วยนะคะน้องต้องอายุสี่ขวบขึ้นไปนะคะถึงสามารถเล่นร่วมไปกับผู้ปกครองได้นะคะและน้องนะคะต้องใช้บัตรเครื่องเล่นเช่นเดียวกัน
ไม่ไปนั่งเหอะดี แม่กับพ่อนั่งคู่กัน แล้วมันวนกลับขึ้นมาไหมอ่ะถามเขาหน่อยดิ
สนใจเล่นรูทนะคะต้องใช้บัตรทุกท่านนะคะ
ไปแล้วไปเลย
ไปแล้วมันวนกลับมาไหมจะรอถ่ายรูปให้
ก็มานี่ไงมันก็กลับมาทางเดิมนี่แหละมาลงตรงนี้แหละ
พ่อกับแม่แม่งโคตรใจกล้าเลยไปแล้วเรียบร้อย นั่งได้สองคน น้องจ๋า เขาบอกว่าผู้สูงอายุนั่งฟรีใช่ไหมลูกบอกมาให้ให้แกรอขึ้นได้เลยใช่ไหม อ่ะ พี่ได้รอถ่ายรูปพ่อกับแม่ แล้วมันจะวนกลับมาใช่ไหมครับโอเคครับ ใจกล้าสุดๆอ่ะเอ็นร้อยไหวขาดอีกคนหนึ่งขาเป๋จ้ะ เลิศที่สุด
ขณะนี้ทำการหยุดบันไดเพื่อให้ผู้ใช้บริการขึ้นลงได้อย่างสะดวกนะคะ
วนกลับมาที่เดิม ฝากคนแก่ด้วยนะคะ
หากมีน้องไปด้วยลูกค้าอาจจะ
เดี๋ยวจะตอนวนมาจะถ่ายรูปให้
ใช้เบรกด้วย
เดี๋ยวตอนวนมาจะถ่ายรูปให้
ปล่อยเบรกบ้างนะคะ
อย่าเดี๋ยว ระวังของร่วงนะจ๊ะ
ใช้เบรกบ้างจนกว่ารถจะหยุดนะคะ
Oh my God, my parents
รถ
brave heart.
ปล่อยนะคะไปร่นแทนไปมาซ้ายขวานะคะเดี๋ยวรถจะหยุดนะคะ
อ๋อโอเคค่ะ ขอบคุณนะจ๊ะ แล้วอย่างตัวอย่างพี่ขึ้นได้ไหม
ข้างหน้าเป็นทางพิเศษนะคะเลี้ยวหลบล้อยางด้วยนะคะ
จริงเหรอ
เลี้ยวหลบล้อยาง
ระวังรองทงรองเท้าข้าวของ แมสไม่ต้องใส่ โบกมือแฟนเพจด้วยจ้า โอ้โห โอ้ใจกล้าจริงๆ
อย่าชะลอตามกันนะคะแซงได้แซงไปก่อนเลยนะคะ
โอ้โห
ไม่งั้นรถจะหยุดทั้งคู่นะคะ
ไปแล้ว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 พ่อกับแม่ไปแล้ว ว้าว พ่อกับแม่ <laughs> ขอหัวใจรัวๆให้คนแก่ด้วยจ้า
ข้างหน้าเป็นโค้งหักศอกนะคะใช้เบรกก่อนเข้าโค้งนะคะ
ขอหัวใจรัวๆให้กับคนแก่ด้วยจ้า
ใช้เบรกก่อนเข้าโค้งนะคะ
เดี๋ยวบอกว่ารอถ่ายรูปพ่อตรงนี้
พ้นโค้งไปแล้วปล่อยเบรกได้เลยนะคะพ้นโค้งไปแล้วปล่อยเบรกลงสู่ด้านล่างได้เลยนะคะ
ไปแล้ว
ถ้ายังใช้เบรกอยู่รถจะหยุดนะคะถ้ารถหยุดลูกค้าต้องลงมาเข็นเองนะคะปล่อยเบรกลงสู่ด้านล่างได้เลยนะคะ ปล่อยเบรกลงสู่ด้านล่างได้เลย ควบคุมรถให้อยู่ตามเส้นทางสีเขียวนะคะ ปล่อยเบรกลงสู่ด้านล่างได้เลย
สนุกสนานไม่ใช่กลัวกันพ่อกับแม่นะ ยายดมอะ สุดยอดเลย พ่อกับแม่ก็เหมือนแค่กลับคืนมาเป็นเด็กนะคะเราก็โตเป็นผู้ใหญ่พ่อแม่ก็ต้องอยู่ในความดูแลของเรานะคะ เราก็พาพ่อกับแม่มีความสุขเปิดประสบการณ์นะคะพี่ๆบางทีเนี่ยเงินเนี่ยนะมันก็สำคัญนะพี่แต่ประสบการณ์และเวลาและความสุขความสัมพันธ์ภายในครอบครัวเนี่ยสำคัญยิ่งกว่า บางทีมันก็ต้องแลกนะพี่นะ Get on it also สุดยอดเลย
มีลูกค้าด้านหน้าลงไปนะคะ
บัตรอ้วนเคยขึ้นแล้วนะมีภาพอยู่ บัตรอ้วนเคยมาขึ้นแล้วค่ะทุกคน เขามีร่มให้ด้วยเห็นไหมกันร้อน เขามีร่มให้ทุกอันนะเขาแขวนไว้ให้เห็นปะ ร่ม เดี๋ยวเราพ่อกับแม่วนมาแล้วเดี๋ยวเราถ่ายรูปเขากัน นะจ๊ะ พ่อแม่เนี่ยเขาสรรหาแต่ของดีๆให้เราทั้งนั้นนะคะเท่าที่ศักยภาพเขาจะทำได้อยู่แล้วพ่อแม่ทุกคนเป็นแบบนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าลูกคิดได้นะคะตรงนี้เนี่ยครอบครัวคุณจะไม่มีวันเศร้า ต่อให้มีเรื่องยุ่งยากสับสน วุ่นวายในครอบครัวยังไงนะคะที่บ้านจะคือที่ที่ดีที่สุด
ใช้เบรกด้วยนะคะมาแรกใช้เบรกด้วย
ครอบครัวจะคือที่ที่อบอุ่นที่สุด นะคะ เดี๋ยวเอาพ่อมานวดนี่ตรงนี้มีที่นวดผ่อนคลายแล้วก็เดี๋ยวปล่อยให้เด็กๆเขาเล่นกัน ก่อนจะกลับถึงกรุงเทพคงค่ำๆดึกๆนะคะ เดี๋ยวไปแจมโบวี่ตอนดึกๆเอา เดี๋ยวเราพ่อกับแม่วนกลับมา แล้วเราก็จะถ่ายรูปมันก็ไปนานอยู่เนาะ
ข้างหน้าเป็นทางซิกแซกนะคะใช้เบรกระวังด้วยนะคะ
ยังบอกวนมาที่อ่ะ
รถไหลช้าไปยกแฮนด์ไปมาซ้ายขวาได้เลยนะคะรถไหลช้าไปยกแฮนด์ไปมาซ้ายขวาได้เลย
นะคะ เดี๋ยวเรารอถ่ายรูป พ่อกับแม่ นะจ๊ะ ถ้ามาแล้วเดี๋ยว ขอหลบในที่ร่มนี่ก่อนดีกว่า
ข้างหน้าเป็นโค้งหักศอกนะคะใช้เบรกก่อนเข้าโค้งนะคะ
ร้อน
ใช้เบรกก่อนเข้าโค้งด้วยนะคะ
ครับ
พ้นโค้งไปแล้วปล่อยเบรกลงสู่ด้านล่างได้เลยนะคะพ้นโค้งไปแล้วปล่อยเบรกลงสู่ด้านล่างได้เลยนะคะ
ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะแต่น้องเขาบอกขึ้นได้
ถ้าใช้เบรกอยู่รถจะหยุดนะคะ
เต็งมันรับน้ำหนักได้กี่โล
รู้หยุดต้องลงมาเข็นเองนะคะ
กระเช้ารับได้เป็นตัน
ปล่อยเบรกลงสู่ด้านล่างได้เลย ไม่ปล่อยเบรกรู้จุดนะคะรู้จุดต้องลงมาเข็นเองนะคะ
กี่นาทีวนกลับมาที่เดิม สิบสี่
รู้จุดต้องลงมาเข็นเองนะคะปล่อยเบรกเลยนะคะ
เฮ้ยมันนานขนาดนั้นเลยเหรอ อ๋อ อ๋อทุกคนสิบกว่านาที ตายแล้วพ่อกับแม่ใช้ชีวิตอยู่บนกระเช้าสิบสี่นาทีอะนะ
เดี๋ยวลงมาเข็นท่าสกูตเตอร์เลยค่ะรู้จุดลงมาเข็นท่าสกูตเตอร์ได้เลย
ให้คุณเขาถ่ายรูปเล่นกันไป
พ้นโค้งแล้วปล่อยเบรกลงมาได้เลยนะคะไม่ปล่อยเบรกรู้จุดนะคะรู้จุดเราต้องลงมาเข็นเองนะคะ
ทองสมบูรณ์ขับนะคะ
ถ้ารู้ที่หยุดลงมาเข็นเลยนะคะ ลงมาเข็นได้เลยนะคะ
โน่น เขามีห้อยไอ้พันนี้ แล้วก็ไหลลงไปฟีดลงไปเลย โอ้สิบกว่านาทีพี่น้องเอ้ยบานอ้วน ลุงแอดไปถึงไหนถึงกันละ
ลงมาเข็นท่าสกูตเตอร์ได้เลยนะคะ
เนี่ย ขออภัยด้วยนะคะพี่ๆอาจจะเบื่อ
เข็นให้ถึงโค้งด้านหน้านะคะ รถจะเคลื่อนตัวนะคะ
พ่อกับแม่ไปวนสิบกว่านาทีอุ้ยคุ้มว่ะ
ถึงโค้งด้านหน้าแล้วขึ้นไปนั่งบนตัวรูทได้เลยนะคะ
ถ้าสิบกว่านาทีนะเขาก็ได้เห็นอะไรอะไรทั่วไปหมดอะดิ
โค้งด้านหน้าแล้ว
สนุกนะ
ขึ้นไปนั่งได้เลยนะคะขึ้นไปนั่งเลยค่ะขึ้นไปนั่งบนตัวรูทได้เลย
ก็ลดอยู่นะงั้นอะ
ยกแฮนด์ไปมาซ้ายขวานะ
สามีคะสิบสี่นาที ปล่อยพ่อกับแม่ไปแล้ว อืมพ่อกับแม่อายุรวมกัน สองร้อยได้
เออนั่งนู่นดีกว่าโล่ง
สี่นาทีเองเหรอ
นิ่มนะกระเช้าอะ
ไม่เอาแดดร้อน แดดร้อน
แดดร้อนจริง
ไปนั่งอยู่นี่รอไป
เจดมกับตาจ้อยไปอะ
เอาพ่อแม่ไปตากแดดลำบาก
โคตรเจ๋งเลยว่ะ ไม่กลัวไม่อะไรกันเลยนะไปกันแมปจูงมือกันขึ้นนั่งพวับเลยนะ
ไม่รอให้นั่งคนละอันนะนั่งอันเดียวก็ไม่
เออ นั่งอันเดียวกันจับมือกันไป พี่แล้วเวลานั้นมาจะถ่ายรูปยังไงมันมองไม่เห็น
รอตรงนี้เราก็กลับมา
พี่มานี่เร็วมาตรงนี้ค่ะ ตรงนี้โป่งกว่าลุงเร็ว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 ตรงนี้ตรงนี้
มียางไหม
กระเช้าเหรอสิบสี่นาทียายดมกับตาจ้อยไปนะ ฉันมารอดักถ่ายนะไม่เคยมีลังเลเรากระโดดขึ้นจุ๊บเลย พ่อแม่ฉันนะ ฉันมารอถ่ายอยู่นี่ก่อน ฉันยอมหัวใจแท้ เอ้ยมีคาเฟ่ตรงเนี้ยไปนั่งกินแล้วก็
ค่ะไม่ไม่มั่นใจไปช้าๆได้ค่ะ
ว้าว
ค่ะบังคับแฮนด์รูทด้วยนะคะ บังคับแฮนด์รูทด้วยนะคะที่คันสีส้มใช้เบรกด้วยนะคะ ใช้เบรกด้วยข้างหน้าเป็นทางซิกแซกแล้วนะคะเลี้ยวหลบล้อยางด้วยนะคะ
ว้าว ว้าว
ใช้เบรกด้วยนะคะรถไหลเร็วเกินไปจะบังคับรถไม่อยู่นะคะ
มีเครื่องเล่นหลายชนิด
เดี๋ยวรถ มาดึงรถออกจากข้างทางนะคะ ค่ะเลี้ยวหลบล้อยางด้วยนะคะเลี้ยวหลบล้อยางด้วย
โหทั่วทั่วไปหมดเลย
ข้างหน้าเป็นทางหักศอกนะคะใช้เบรกก่อนเข้าโค้งนะคะใช้เบรกก่อนเข้าโค้งนะคะพ้นโค้งไปแล้วปล่อยเบรกเลยค่ะพ้นโค้งไปแล้วปล่อยเบรกลงสู่ด้านล่างได้เลย
<laughs> ตื่นเต้นไปด้วยเลย
ไม่ปล่อยเบรกรูทหยุดนะคะ
อ้าวคุณคุณจะเล่นอะไรกันมั่งเนี่ย
รูทหยุดต้องลงมาเก็บเองค่ะ
ไม่ได้ แต่เนี่ยลุงแอดเล่นกับหลานหน่อยได้ไหมหนูแต่มันต้องมีผู้ใหญ่
ใช้เบรกก่อนเข้าโค้งด้วยนะคะ
ลุงแอดแกขี้กลัว
ใช้เบรกก่อนเข้าโค้งด้วย
เครื่องบินนั่งกับฉันแกยังไม่กล้าเลยแกบีบมือฉันจะใจหาตอนเครื่องบิน
พ้นโค้งไปแล้วปล่อยเบรกลงสู่ด้านล่างได้ เลยนะคะ
take off อะ
พ้นโค้งไปแล้วปล่อยเบรกลงสู่ด้านล่างได้เลยไม่ปล่อยเบรกรูทหยุดนะคะรูทหยุดต้องลงมาเก็บเองนะคะ
เฟนอยู่กับป้าเล็กแป๊บเดียว แล้วเดี๋ยวมาขึ้นกระเช้ากันโอเคพี่ฟองจะได้เล่นไงคะ
ก็เนี่ยอย่างเงี้ยหนูกลัวปะล่ะ
สำหรับท่านใดนะคะที่ยังไม่มีบัตรเครื่องเล่นมานะคะจุดจำหน่ายบัตร
แดดมันร้อน
กระเช้าดีลูกกระเช้าดี
นะคะ จุดนะคะอยู่ร้านกาแฟกลางเขาด้านใน
ทุกคนบาร่วงขอปิดไลฟ์ก่อนนะคะขอบคุณมากๆที่ติดตามนะพี่นะ
นะคะ